โรตีหยอดเหรียญกับตำนานความอร่อยที่ต้องคอยลุ้น เส้นสายไหมหวานๆบวกกับความมันจากแป้งโรตี รวมถึงความตื่นเต้นจากการลุ้นจากเหรียญที่หยอดไป เพื่อเสี่ยงว่าเรานั้นจะได้กินกี่ชิ้น ใช่แล้วล่ะครับ สิ่งที่ผมพูดถึงนั้นก็คือ โรตีหยอดเหรียญหรือโรตีสายไหมนั่นเองปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าโรตีหยอดเหรียญนั้นเป็นหนึ่งในกิจกรรมสุดฮิตที่มีมาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ ลากยาวมาจนถึงประมาณยุค สองพัน ก่อนที่จะเลือนหายไปตามกาลเวลา และเอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือการซื้อแบบเสี่ยงดวงนี่เอง โดยพ่อค้าแม่ค้ามักจะใช้รถจักรยานปั่นไปตามหมู่บ้านต่างๆ มีปี๊บใส่โรตีพ่วงกล่องหยอดเหรียญที่ท้ายรถข้างช่องหยอดเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนแป้นนาฬิกา มีตัวเลข หนึ่งถึงหก สลับตำแหน่งกันไป และเมื่อเอาเหรียญหยอดลงไปในช่องเนี่ย เข็มก็จะหมุนติ้วๆ จนเมื่อเราปล่อยมือเข็มก็จะหยุดลง และถ้าตรงกับเลขใดนั้นเราก็จะได้กินโรตีสายไหม ตามจำนวนเลขที่เข็มหยุดนั่นแหละครับซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้นอกจากจะได้ความอร่อยแล้วเนี่ย ก็ยังได้ลุ้นกันอีกว่าจะได้กี่อัน ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมแห่งความสุขของเด็กณสมัยนั้นเลยทีเดียวครับ แต่เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่ากิจกรรมการค้าโรตีหยอดเหรียญนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครเป็นคนคิดริเริ่ม วันนี้เพลินดีมีตำนานจะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปเรื่องโรตีหยอดเหรียญ เรามาดูถึงต้นกำเนิดของโรตีสายไหมในประเทศไทยกันก่อนเลยครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วจากแหล่งข้อมูลก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับ แต่มีการกล่าวถึงจุดกำเนิดโรตีสายไหมไว้สองตำนานก็คือ หนึ่งเนี่ยว่ากันว่าโรตีสายไหมเดิมทีเป็นของชาวแขก นับเป็นอาหารประเภทขนมหวานชนิดหนึ่ง มีส่วนประกอบหลักอยู่สองส่วนก็คือแผ่นแป้ง และส่วนไส้ที่เป็นน้ำตาลเคี่ยวทำเป็นฝอยที่เรียกว่าสายไหม เวลากินจะนำแผ่นแป้งนั้นมาห่อไส้และม้วนเข้าไป ซึ่งตามข้อมูลในยุคเริ่มต้นเนี่ยก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนคนหนึ่งที่ชื่อว่านางนภาพรนันทสุขเกษม ซึ่งณขณะนั้นมีอายุ สิบสาม ปี ได้ไปเรียนทำเส้นสายไหมและกลับมาทำจนสำเร็จ แต่เนื่องจากไม่มีทุนมากพอที่จะเรียนหลักสูตรการทำแป้งโรตี ก็เลยประยุกต์ด้วยการใช้แป้งบางที่ชาวจีนเรียกว่าแป้งปอเปี๊ยะ เอามาใช้ห่อเส้นสายไหมแทนล่ะครับ แล้วก็เกิดเป็นโรตีสายไหมแป้งบางแบบในปัจจุบันนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งตำนานของการนำโรตีสายไหมเข้าไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น ก็มีการบันทึกเรื่องราวเล่าต่อๆกันมานะครับว่าบังเปียแสงอรุณ หรือซาเลมแสงอรุณ ซึ่งเป็นชาวมุสลิม และด้วยความที่ครอบครัวนั้นมีฐานะยากจน มีญาติพี่น้องถึง สิบ คน ตอนอายุ สิบเอ็ด บังเปียก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านไปรับจ้างช่วยทำขนมหวานอยู่กับอา ที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ซึ่งณตอนนั้นก็มีโรตีกรอบใส่นมอยู่แล้วนะครับโดยบางเปียได้นำขนมไปขายที่บริเวณวัดหลวงพ่ออี และในแต่ละวันนั้นเมื่อขายขนมเสร็จเนี่ยเขาจะต้องกลับไปเคี่ยวน้ำตาลเพื่อนำไปหยอดที่แป้งกรอบ แต่ในบางครั้งถ้าเคี่ยวนานจนเกินไป น้ำตาลก็จะแข็ง บางเปียเนี่ยก็เลยทดสอบดึงน้ำตาลให้ยืดขึ้น เพื่อให้น้ำตาลนั้นอ่อนตัวลง เพื่อจะได้หยอดที่โรตีได้ แต่ด้วยความบังเอิญนี่เองแหละครับ ที่ทำให้เมื่อฝึกดึงน้ำตาลเคี่ยวบ่อยๆ จนทำให้มันเป็นเส้นเสมือนเส้นไหมเนี่ยก็เลยทำให้บางเปียเกิดไอเดียขึ้นมาและทำเป็นสินค้าใหม่ด้วยการนำเอามาห่อร่วมกับแป้ง แล้วก็เลยกลายเป็นโรตีสายไหมนั่นเอง จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหก บางเปียก็ได้เดินทางกลับไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วย้ายไปเช่าบ้านอยู่ที่สุเหร่าวัฒนา อำเภอพระนครศรีอยุธยา ทำโรตีสายไหมใส่กล่องไม้สะพาย ถีบจักรยานคู่ใจเร่ขายในระแวกนั้น บางเปียได้ขายอยู่หลายปีนะครับ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้แต่งงานกับนางมั่นชาวโคราช มีบุตรชาย สาม คน และผู้หญิง สอง คน ก็เลยคิดจะสร้างครอบครัวจากอาชีพอย่างจริงจังแหละครับ ก็เลยย้ายไปเช่าบ้านอยู่ในตัวเมืองอยุธยา ริมถนนอู่ทอง และช่วยกันทำโรตีสายไหมขาย จนกลายเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวของเขาเองได้เป็นอย่างดีซึ่งตลอดระยะเวลาที่บางเปียยังขายอยู่นั้นเนี่ย เขาก็ไม่หยุดนิ่งในฝีมือ มันปรับปรุงรสชาติจนกิจการนั้นขยายตัวและเป็นที่รู้จักของชาวอยุธยา และจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างมากแล้วครับ รวมถึงยังได้ชักชวนพี่น้องทั้ง หก คน ให้มายึดอาชีพทำโรตีสายไหมขาย แล้วมันก็ส่งผลให้ตระกูลแสงอรุณของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักไปทั่วถนนอู่ทอง และขยายวงกว้างไปตามเส้นทางสายเอเชีย และโรตีสายไหมก็กลายเป็นขนมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้รับความนิยมกันทั่วไปในที่สุดนั่นเองแหละครับซึ่งในปัจจุบันแน่นอนว่าถ้าเราเดินทางไปที่อยุธยาเนี่ยเราก็จะเห็นร้านโรตีสายไหมเต็มสองข้างทาง ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเท่านั้นนะครับ ในกรุงเทพเองหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ขายกันเยอะแยะ แต่โรตีสายไหมหยอดเหรียญแบบดั้งเดิมเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเจอได้ทั่วไปแล้วนะครับ อาจจะได้เห็นกันบ้างตามงานย้อนยุคหรืองานวัด ซึ่งในบางที่ก็ยังพอมีคนทำมาขายกันบ้างนะครับซึ่งที่ผมเล่ามานั้นก็คือจุดกำเนิดของโรตีสายไหม แต่สำหรับคนที่เกิดยุค แปดสิบ หรือ เก้าสิบ จะรู้จักโรตีสายไหมในนามโรตีหยอดเหรียญกันมากกว่า เพราะเราเนี่ยมักจะมีความทรงจำกันว่า ถ้าอยากกินโรตีสายไหม จะต้องนำเหรียญไปหยอดในกล่อง เพื่อลุ้นว่าจะได้กินกี่อัน ซึ่งการขายโรตีในลักษณะแบบนี้เนี่ย จริงๆ แล้วจุดกำเนิดก็ไม่ได้มีแน่ชัดนะครับว่าใครเป็นคนริเริ่มเป็นคนแรก แต่ถ้าตามเรื่องเล่าของบางเปียก็พอจะประเมินได้นะครับว่า อาจจะเกิดจากการประยุกต์ของคนในสมัยก่อน ที่ได้เห็นบางเปียสะพายกล่องไม้ถีบจักรยานคู่ใจ เร่ขายโรตีสายไหมไปเรื่อย แล้วก็นำมาประยุกต์และเพิ่มความน่าสนใจอะไรบางอย่างลงไปในนั้น เพื่อดึงดูดให้ลูกค้านั้นเข้ามาซื้อกันมากยิ่งขึ้น สร้างความสนุกสนานให้กับคนซื้อ แล้วมันก็ส่งผลให้โรตีหยอดเหรียญนั้นเนี่ยได้รับความนิยมขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองครับ และถ้าน้องๆรุ่นหลังๆฟังอยู่แล้ว อาจจะยังไม่ค่อยรู้รายละเอียด หรือนึกภาพไม่ออกว่าโรตีหยอดเหรียญนั้นเป็นอย่างไร ผมก็จะขอเป็นตัวแทนเล่าถึงความสนุกและตื่นเต้น กับโรตีหยอดเหรียญคร่าวๆให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ ส่วนตัวผมเองจำได้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยผมก็กดได้ครั้งละหลายๆอันนะครับ แบ่งกันกินกับเพื่อนได้หลายคนนะตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเท่มาก เพราะเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าถ้าใครนั้นกดได้เยอะเนี่ยก็จะแอ๊กแอ๊กหน่อยข่มเพื่อนๆได้ แต่ถ้าใครกดได้น้อยเนี่ยจะถูกเยาะเย้ยถากถางกันไปล่ะครับ แต่ในช่วงหลังๆ ก็ไม่รู้นะครับว่าพ่อค้าเนี่ยหมั่นไส้ผมหรือเปล่า หรือว่าแอบไปตั้งระบบอะไรขึ้นมา เพราะกดทีไรเนี่ยก็วนอยู่ที่เลขหนึ่งกับเลขสองตลอด ไม่ค่อยจะไปถึงเลขห้าเลขหกสักเท่าไหร่ล่ะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองก็เป็นสีสันในชีวิตครั้งหนึ่งเลยนะครับ กับการขิงกัน การเย้ยกันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในการสร้างบรรยากาศความสนุกสนาน ไปพร้อมกับความอร็ดอร่อยร่วมกันกับเพื่อนๆของเราด้วย และสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหมือนความทรงจำที่ผมก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงคิดถึงไม่น้อยใช่ไหมล่ะครับ แล้วถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ หรือความทรงจำกับโรตีหยอดเหรียญอย่างไรบ้าง หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมส่วนอื่นๆเนี่ยก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวต่างๆของเพื่อนๆได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เออว่าแต่ตอนนี้ใครพอทราบบ้างว่า ตรงไหนยังพอมีขายโรตีหยอดเหรียญกันอยู่ ช่วยแจ้งพิกัดสักนิดนึงนะฮะ ผมจะไปหยอดให้หนำใจเลยล่ะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ